ค่ะ ในรายการต่อไปนะคะ เราจะมาพิมพ์รายงานต่างๆนะคะ โดยในรายการแรกของเราจะเป็นรายงานการคำนวณภาษีนะคะ CALTAX_RPT นะคะ เวลาจะเข้าไปที่โปรแกรม เราจะเข้ามาพิมพ์ตรง Search Menu ตรงนี้นะคะ จากเมื่อสักครู่นี้คือ CALTAX_RPT นะคะ แล้วกด Enter หลังจากนั้นให้เราเปลี่ยนเดือนนะคะ เป็นเดือนกุมภาพันธ์ 2558 เลือกอัตราภาษีแบบเก่า แบบใหม่นะคะ ขออภัย เลือกแบบใหม่ กดโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เรานะคะ เราจะแสดงออกทางจอภาพนะคะ เลือกที่จอภาพแล้วกดพิมพ์ รอสักครู่นะคะ โปรแกรมกำลังแสดงให้เรานะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราเผลอไปกดย่อลงมานะคะ มันจะแสดงอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราไปกดคลิก ขึ้นมา ก็จะเป็นรายงานการตรวจสอบคำนวณภาษีหักที่จ่ายของบริษัทดีและเก่งนะคะ จะมีทั้งหมด 3 หน้าค่ะ ให้เรากดเลื่อนหน้าได้ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรากด Escape ออกได้เลยค่ะ เราจะลองแสดงออกเป็นไฟล์นะคะ ให้เราเปลี่ยนเดือน ทำเหมือนเดิมนะคะ กดโอเค แต่เราจะเลือกออกเป็นไฟล์นะคะ กดตรงนี้ เลือกชนิดไฟล์เป็น REP นะคะ แล้วกด Save โปรแกรมก็ทำการเซฟให้เรานะคะ เนี่ยนะคะ เราจะเลือก โดยที่เราจะเลือกว่าจะให้มันไปอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็สามารถเลือก ที่นี้นะคะ เราจะให้ไปอยู่ที่ดาวน์โหลดค่ะ กดเลือกนะคะ กด Back ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการคำนวณภาษีนะคะ กด Cancel ออกได้เลยค่ะ